ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเรื่องมันจะมีปัญหากระทบกระทั่งกัน ตั้งแต่ธันวา 67 เขาเอาทหารมาร้องเพลง เอาภรรยาครอบครัวหรือเอาใครขึ้นมาร้องเพลง เอาผู้ว่าขึ้นมา นี่การเป็นการแสดงสิทธิ์ในความชอบธรรมว่าดินแดนตรงนี้เป็นของกู เขาบอกเขาไม่ได้มาร้องเพลงเฉยๆก็ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรไป ออกกระจายไป นี่คือการแสดงสิทธิ์พอเขาจะมาเคลมตรงนี้ ผมต้องย้อนไปในสมัยที่ผมอยู่ มันไม่เป็นแบบนี้ในปี 50 นะตุลา 50 จนถึงเมษา 52 เนี่ยก่อนที่จะขึ้นปราสาทตะเมือนธมเนี่ยมันจะมีรั้วลวดหนาม2ชั้น ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือนจะขึ้นมาต้องมาผ่านตรงนี้ แล้วผมก็ให้ฉีกตั๋ว ถามว่าฉีกเพื่ออะไร เพื่อเช็คจำนวนคนที่ขึ้นในแต่ละวัน วันนี้ขึ้นไป100กลับต้อง100ถ้ากลับไม่ถึง100พรุ่งนี้ไม่เปิด นี่คือกติกาเขายอมรับเขาปฏิบัติตาม นี่คือแสดงว่าเขายอมรับว่าเป็นของไทย แต่เราเนี่ยไปรื้อรั้วที่ผมสร้างไว้ในข่าวลูกน้องผมบอกมารื้อปี 54 ก็ถามว่าปี 54 เกิดอะไรก็ไปตามกัน เพราะว่าคนที่ทำอย่างนี้จะไม่มีลายลักษณ์อักษรมีแต่คำพูด แต่คนปฏิบัติมันรู้อยู่ว่า